ทึกทักเอาเองว่าตรงนี้แนวต้านพอกราฟขึ้นมาเจอแนวต้านตรงนี้ก็สวนกับมันมันไม่ใช่นะ นะน้องๆสังเกตนะครับสสังเกตยอดนี้นะครับหลายๆคนพอเจอยอดนี้นะครับเห็นยอดสูงสุดลักษณะนี้ก็ ไปตีแนวไว้ แล้วก็ทึกทักเอาเองนะครับว่าตรงนี้คือแนวต้านนะครับ ทึกทักเอาเองว่าตรงนี้คือแนวต้านพอกราฟขึ้นมาเจอแนวต้านตรงนี้ก็สวนกับมันมันไม่ใช่นะครับน้องๆต้องสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับว่ากราฟมีการปรับยก low ยก high ขึ้นไปแนวนี้มันเป็นแนวบริเวณจุด สูงสุดหรือ หรือที่เราเรียกว่า swing high ล่าสุดนะครับที่มันทำขึ้นมานะครับแต่มันยังไม่ใช่แนวต้าน นะครับยังไม่ใช่แนวต้านเพราะกราฟที่ปรับยก low ยก high ขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ ถ้าถ้าตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะครับมันต้องมีการขึ้นมาทดสอบแล้วไม่ผ่านก่อน นะครับเราถึงจะไปจะไปรอเข้าออเดอร์สวนกับมันได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับบางทีกราฟมันขึ้นมานะครับแล้วมันก็พรวดข้ามไปเฉยๆนะครับทำให้เราแพ้ในออเดอร์นั้นไปนะครับเพราะตรงนี้มันยังไม่ใช่แนวต้านมันเป็นแค่ swing high นะครับ swing high หรือว่า high สูงสุด high ล่าสุด นะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะถ้าจะสวนนะครับถ้าจะสวนมันต้องมีการขึ้นมาแล้วก็ทดสอบแนวแล้วไม่ผ่านนะครับแล้วมีอีกอแล้วก็กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าแบบนี้นะครับเราพอที่จะ อ้างอิงที่จะเข้าออเดอร์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีการขึ้นไปทดสอบหรือยืนยันแนวให้กับเรานะครับการที่กราฟปรับราคาสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับด้วยแรงซื้อนะครับเราไปเราไปกดออเดอร์รอสวนตรงนี้ไม่ได้ นะครับไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับกราฟเซตนี้นะครับน้องๆปรับขึ้นนะครับมีการยก low ยก high สูงขึ้นนะครับมีการยก low ยก high สูงขึ้นทีนี้ว่า เป้าหมายเป้าหมายอย่างน้อยมันจะขึ้นมาที่แนวนี้แหละนะครับส่วนจะผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างน้อยมันจะขึ้นมาที่แนวนี้นะครับเดี๋ยวพี่อัยจะรอนะครับที่จะกดเข้า order buy นะครับถ้ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับจะกดเข้า order buy นะฮะหรือนะครับหรือถ้าจะเข้าออเดอร์ตรงเซตนี้นะครับจะเข้าก็ต้องเข้าไอ้ที่แนวรับตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้แนวรับตรงนี้มีการ ยืนยัน ยืนยันแนวให้กับเรานะครับเราพอที่จะพึ่งพาอาศัยพอที่จะ เชื่อมั่นได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับว่ามันอาจจะเอาอยู่ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงนี้มีการยืนยันให้กับเรานะครับลักษณะเดียวกันนะครับข้างบนก็เหมือนกันถ้าข้างบนมีการยืนยันลักษณะนี้นะครับการกลับลงมาแบบนี้นะครับเรามีโอกาสนะครับที่จะสวนที่แนวรับได้ นะประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูกัน ถ้าแท่งนี้ไม่ผ่านนะครับถ้าแท่งนี้ไม่ผ่านพี่อัยจะกดเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปตรงนี้พี่อัยมองเป็นแนวรับนะครับแต่แท่งนี้ลงมาแข็งแรงเหลือเกินนะครับพี่อัยจะรอดูก่อนถ้าแท่งนี้ไม่ผ่านนะครับพี่อัยจะสวนนะครับอันนี้ไม่ได้เน้น เทคนิคอะไรเลยนะครับก็ มองตามสภาพความเป็นจริงเลยนะครับมีการยืนยันแนวให้แล้วนะครับแล้วก็มีการอ่อนแรงนะครับของแรงเทขายนะครับแท่งนี้แข็งแรงเรายังไม่สวนนะครับรอการอ่อนแรงตรงนี้แล้วก็ ถ้าไม่ผ่านแท่งต่อไปเราจะสวนที่แนวนี้นะครับก็มาดูกัน มาดูกันนะครับหลังแท่งนี้นะครับพี่อัยสวนด้วยออเดอร์เข้าออเดอร์ buy แน่นอนนะฮะ วิเคราะห์ออเดอร์ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเราจะมองเห็นภาพรวมนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับน้องถ้าไม่ผ่านนะแต่ถ้าเบรกไม่เอานะครับ ถ้าเต็มแท่งแบบนี้ไม่เอานะฮะ อ่ะ นะครับแบบนี้ไม่เอาครับแบบนี้ก็ต้องรอนะครับรอตอนนี้เราจะเข้าออเดอร์ยังไงล่ะถ้าทรงแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดนะครับกลับเข้ามาในตลาดด้วยความที่เรามองว่ามันมีการยก low ยก high ของ ของแท่งเทียนขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ ถ้าแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเราเชื่อมั่นในใน ในเทรนว่ามันยังอยู่ในอิทธิพลของเทรนขาขึ้นอยู่เราก็กดเข้าออเดอร์ buy ไปถ้ามีแรงซื้อกลับเข้ามาแข็งแรง นะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่แท่งนี้เรายังไม่สวนนะครับเพราะว่า มันคาบเกี่ยวเหลือเกินนะครับระหว่างเบรกกับไม่เบรกนะครับแล้วแท่งก่อนหน้าก็ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่า มันเป็นลักษณะของ แท่ง The Final นะครับถ้าเป็นแท่ง The Final นะครับได้ที่บริเวณแนวแบบนี้แบบนี้พี่อัยสวนนะครับ มันคนละแบบกันนะครับน้องๆต้องดูด้วยว่ามันคือแท่งไหนนะครับถ้าแบบนี้รอครับรอให้แรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดนะครับชัดๆก็กดเข้า order buy นะครับเพื่อเพื่อวัดให้มันขึ้นไปสร้าง swing high ใหม่นะครับที่สูงกว่า high เดิมเพราะตอนนี้มันยังขึ้นไปไม่ถึงนะฮะ ยังขึ้นไปไม่ถึง high เดิมตรงนี้นะครับแล้วมันยังอยู่ในอิทธิพลของเทรนขาขึ้นอยู่ นะครับนอกเสียจากนะครับกราฟจะมาสร้าง low ที่ต่ำลงถ้ากราฟลงมาสร้าง low ที่ต่ำลงกว่าบริเวณแนวรับตรงนี้นะครับเราก็อาจจะอนุมานได้ว่ามันเริ่มที่จะปรับเข้าสู่ เทรนขาลง ใช่ไหมครับนึกภาพออกไหมฮะถ้ามันสร้าง low นะครับที่ต่ำลงมาทะลุแนวรับลงมานะครับเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับวิธีการพิจารณาใหม่เพราะว่ามันสร้างมันจะลงไปสร้าง low ที่ต่ำกว่า low เดิมนะครับเรามันอาจจะปรับเป็นเทรนขาลงนะครับแต่ตอนนี้มันยังอยู่ในอิทธิพลของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับตรงนี้เป็นแนวรับนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับแรงซื้อเข้ามาในตลาดนะครับก็น่าจะขึ้นไปข้างบนมีโอกาสขึ้นมากกว่านะครับพี่อัยกดเข้าเดอร์เลยครับอ่ะมาดูนะครับว่า ขึ้นอย่างที่พี่อัยคาดการณ์ไหมนะครับอันนี้ วิเคราะห์ออเดอร์อย่างเป็นขั้นเป็นตอนที่สุดแล้วนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับ วิเคราะห์ออเดอร์ให้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ชนะนะครับเราก็จะ ภูมิใจว่าเอ้ยเราไม่ได้เข้ามั่วๆถ้าแพ้นะครับเราก็ยังมีเหตุผลที่จะมาอธิบายให้ตัวเองฟังได้นะครับว่าเราเข้าเพราะอะไรเราไม่ได้กดด้วยอารมณ์นี่หว่า นะครับถ้าแพ้ก็คือต้องแพ้ก็ยอมรับนะครับว่าเอ้ยเราอาจจะมีความผิดพลาดนะครับก็ว่ากันไป นะครับ แพ้แล้วอย่าไปโทษตลาดอย่าไปโทษโบรกอย่าไปโทษนู่นโทษนี่นะครับกลับมาดูที่ตัวเราก่อนนะครับว่า ว่าเรา เทรดตามระบบไหมเรามีระบบการเทรดไหมเราเข้าใจเรื่องของการเทรดแค่ไหน เราบริหารเงินดีหรือเปล่านะครับเราวางแผนการเทรดไว้แล้วเราเทรดตามแผนตามระบบของเราไหมนะครับการเทรดไม่ใช่เรื่องยากนะครับก็ ฝากไว้ให้คิดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับสวัสดีครับ